ใส่ได้ เปิดอีกครู เสียงต้นฉบับ เปิดอะไรอีก เปิดเพจเหรอ ไอ้ไหม เปิดอะไรอีก ทีนี้นะคะ คลิปเรียวอ่ะ วันไม่เข้าใจ ตรงนี้เขาบอกว่ายอดวิว ต้องได้ หนึ่งพัน วิว สองพัน วิว และ สามพัน วิว จริงๆ คลิปเรียวของวันน่ะ มันได้ไปตั้งนานแล้วอ่ะ ทุกคน เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ หมอดูให้หน่อยดี เขาเรียกว่าอะไร แล้วมันจะได้ยังไง ใครมีความรู้ตรงนี้คะทุกคน คลิปเรียวของวัน เอ่อ เรียกว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม วันก็กดดูตรงนี้ กด กดดูเรียวนะคะ แล้วก็เรียงลำดับ อ่า สูงสุดไปต่ำสุด ผมไปทางลัด เอ้า หมอฉลาดอีกแล้ว หมอนี่ ช่วยเดินให้มันตรงทางได้ไหมหมอ ของวันนะคะ หมอเอาคลิปคนดังมาลงอะเหรอ เอ่อ ยอด สามพัน น่ะ มันก็มีแล้วนะหมอ สามพัน ก็มีเยอะแยะแล้วเนี่ยค่ะ สองพัน สามพัน มันมีเยอะแยะแล้วนะคะ แต่ทำไมมันถึงไม่เข้าไปอยู่ตรงเกณฑ์ของการสร้างรายได้ของคลิปเรียว อันนี้ฝากนะคะ อันนี้ฝากนะทุกคน ฝากให้คนที่ทำเพจแนะนำวันด้วยค่ะ วันก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างและในเพจวันไม่เก่งจริงๆทุกคน วันแค่แชร์นะคะ ทำให้ติดเทรนด์สัปดาห์สามครั้งติด เขาให้เราเลย อ๋อ ทำให้ติดเทรนด์ เฮ้ย ทำยังไงหมอ หมอโทรมาเล่าก็ได้นะ ถ้าหมอไม่ว่างหมอโทรมาก็ได้นะ เอ่อ เฮ้ย โทรมันก็จะเข้าไลฟ์สดอีกแหละ แบบใดหมอ นั่น หมอไปทำคลิปสอนในช่อง YouTube ของหมอเลย เดี๋ยววันไปฟังนะคะ ทำยังไงให้มันติดเทรนด์นะคะ เทรนด์มาจากไหน วันติดกระแสติดเทรนด์ทุกเดือน เอ้ย ทุกรอบอะค่ะ มันก็สัญลักษณ์ไอ้สัญลักษณ์ครีเอเตอร์ติดกระแส มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะหมอ แต่ยากจัง เพราะว่ายอดวิวของวันน่ะ ในคลิปเรียลน่ะ มันได้ สองพัน สามพัน เยอะมากทุกคน แต่ทำไมเขาไม่นับ เขาไม่นับให้เรา งงมากเลย เพราะฉะนั้นวันก็ไม่หวังนะคะ ได้เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น แล้ววันก็มั่นใจว่า เดี๋ยวพอมีคลิปเก็บเห็ด เดี๋ยวมันก็ได้เอง วันก็เลย วันก็เลยไม่ อ่า ไม่ซีเรียสกับเรื่องคลิปเรียวเลยนะคะ ก็คือมันมีเกณฑ์ของมันนะทุกคนว่าเมื่อไหร่เราจะได้ หนึ่งพัน วิว เมื่อไหร่จะได้ผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ ผู้ติดตามหก เอ่อ เจ็ดพัน ค่ะหมอ ตอนนี้ผู้ติดตาม เจ็ดพัน ผู้ติดตามของเรียวเหรอหรืออะไร เอ่อ มันต้องแยกผู้ติดตามของ Reels ไหมคะ ผู้ติดตามของ Reels ดูตรงไหน เอาจริงๆวันไม่ได้เรียนเลย วันไม่ได้ วันไม่ได้ไปหาความรู้เพิ่มเลยนะคะทุกคน วันแค่มาลงคลิปทุกคน เพราะฉะนั้นใครอยากทำเพจแล้วเปิดสร้างรายได้ แบบวันนะคะ แบบวันนะคะ ซึ่งรายได้มันน่าจะสรุป วันไหนหมอเหมือน เหมือนใน YouTube ไหมอะ ถ้า YouTube รายได้จะสรุปวันที่ สิบสอง แล้วเงินจะเข้าวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เท่าที่วันรู้มาในเพจ มันเป็นอเมริกาเหมือนกัน เอ่อ เงินก็จะเข้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เหมือนกัน แต่วันไม่แน่ใจว่า Facebook นับถึงวันที่เท่าไหร่ หมอกับไอ้ไหม Facebook นับถึงวันที่เท่าไหร่คะ มันไม่ balance กับผู้ติดตาม ผมมีผู้ติดตามไม่ถึงร้อย แต่มียอด เอ่อ พันขึ้น อ๋อ แสดงว่า เอ่อ ถ้าผู้ติดตามน้อย แต่ยอดวิวเรามาก เราจะได้ จะได้ เอ่อ Reels เองใช่ไหม ใช่ไหมหมอ มันต้อง balance กันใช่ไหม คือ ยอดวิวของคลิป Reels ของวันน่ะ กากมากทุกคน ก็คืออยู่ที่ สองร้อยถึงสามพัน แต่ว่า เอ่อ คลิปปกติอะ หลักหมื่นขึ้นหมอ ถ้าเป็นคลิปปกติคือหลักหมื่นขึ้น มันก็เลยไปผ่านที่ stream ใช่ไหม อ๋อ มันต้อง balance กันด้วย แสดงว่ามันก็ต้องมีสถิติคล้ายๆกับ YouTube นะคะ ขอบคุณหมอมากเลย Reels ได้แค่ เก้าสิบ วิเอง อย่าไปลงยาวอะไรนักหนาละไอ้ไหม ได้แค่ เก้าสิบ วิเหรอ มันได้แค่ หกสิบ วิไม่ใช่เหรอไอ้ไหม ได้ เก้าสิบ เหรอ วันไม่แน่ใจ ทีนี้นะคะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่วันจะพูดเรื่องการสร้างเพจ วันจะบอกว่า ทำเถอะค่ะทุกคน มันง่ายมาก วันขอยกตัวอย่างการทำเพจและการทำ YouTube มาเปรียบเทียบกันนะคะ